จ้า สวัสดีจ้า เอฟ ซี บ่ว่าอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศเนาะจ้า สาวหนองคายมื้อนี้สาว
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวหนองคายพาเลาะคือเก่าเหมือนเดิมพี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี สุผู้สุคน ไม่ว่าจะเป็นอยู่ทั้งไทยทั้งลาว ต่างประเทศเนาะครับ มื้อนี้ได้มาอัปเดตเขาเบิ่งเขาในนาครับมีอายุ อายุก็ได้หนึ่งเดือน หนึ่งเดือนกับเจ็ดวัน แตกกอแล้วครับนี่งามใบใหญ่ ฝนตกเมื่อวานนี่ มื้อนี้แดดจ้ำเลยมื้อนี้ ฝนตกมีน้ำเขาก็งาม นี่ก็เป็นเขานาปังเนาะ เขาสี่เดือน เขาหอมมะลิ ซึ่งดำด้วยการใส่รถดำครับพี่น้องเป็นแถวงามเลย ก็มาเก็บบรรยากาศทุ่งนาให้พี่น้องได้เบิ่งกัน ตรงนั้นก็จะเป็นเฮา แตงชะแม่ ซึ่งปลูกแต่เดือน กุมภาพันธ์นะครับช่วงหน้าหนาว มีการคุ้มผ้า ปลูกเบี้ยน้อยก็คุ้มผ้า พอดีวิทย์ฮ้อนมากก็ได้เอาผ้าออกก็ใหญ่พอดีได้วิทย์หนาวมา แต่ปลูกข้างนอกปลูกบ่ได้หนาว หนาวเย็นอยู่ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ ก็ยังมีหิมะลงอยู่ นี่ที่ปล่อย ปล่อยน้ำทิ้งไว้ อ่า ปล่อยแห้งเลยเพิ่นจะแตกกอบักใหญ่เลย แตกกอขึ้นมาใบกำลังใหญ่ อายุก็ได้หนึ่งเดือนกับเจ็ดวัน ซึ่งดำวันที่สิบห้าพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มื้อนี้ก็ยี่สิบสองมิถุนายน อ่าซึ่งมื้อนี้ก็ มาเบิ่งแล้วก็งามครับนี่น้ำบ่ขาดหญ้าบ่มี แล้วก็คุ้มน้ำได้ คุ้มน้ำได้ปล่อยน้ำออกคุ้มน้ำได้ น้ำต้องการยามใดก็ได้เพราะว่ามีน้ำคลอง ปล่อยน้ำแห้งแล้วเพิ่นจะแตกกอครับพี่น้องนี่ เพิ่นแตกกอได้เต็มที่แล้ว แต่ว่าน้ำบ่หลายเด้น้ำประมาณอยู่สองข้อมือนี่สองสามข้อมือ น้ำสองสามข้อมือนี่แหละแต่ว่าทั่วเบิดงานเลย ทั่วเบิดงาน บ่มีสูงมีต่ำคือบ้านเฮาบ้านเฮา อ่าข้างล่างก็ น้ำสูงเนาะ แต่น้ำจะทั่วทุกนะ คันน้ำท่วมบ่ถึงก็ จะเกิดหญ้า ถ้าเฮาถอนหญ้าบ่ได้ก็ ข้าวก็จะบ่งาม นี่บ่มีหญ้าจักเส้นเลยครับนี่ บ่มีหญ้าเลย เป็นทุกทงทุกหน้า จะดำพร้อมกัน เก็บเกี่ยวพร้อมกัน ซึ่งนกจะมากินก็กินบ่หวาดบ่ไหวเนาะหลาย ก็ทำพร้อมกัน ถอกพร้อมกันเก็บเกี่ยวพร้อมกันประมาณเดือนกันยายน ก็ได้เกี่ยว ใส่รถรถเกี่ยวคือเก่าครับพี่น้อง งานนี่ก็งานบ่ใหญ่ปานใดเด้ งานหน้างานนี่แต่ว่าได้เข้าหลาย ขึ้นมาห่วงจะจอดกันเลยพี่น้องถ้าเบิ่งตอนถอก ขึ้นมาแล้วก็สวยสวยแล้วก็จะถอก ออกมาเม็ด จอดกันเลยไหมพี่น้องก่อใหญ่ใหญ่ เฮ็ดหน่อยแต่ว่าได้หลายผลผลิตหลายนี่ เฮ็ด ซึ่งนี่ของสาวหนองคาย สาวหนองคายเฮ็ดอยู่นี่ก็สองสองงานหน้า ก็สิงานงานซ้ำกันนี่ละ ได้หลายได้ร้อยกว่าสอบ ร้อยสองร้อยสอบพุ่นน่ะ สีเป็นข้าวสารมา สีเสร็จแล้วเวลาเราเกี่ยวเสร็จแล้วเราก็อาจจะเข้าโรงสี เข้าโรงสีสีเป็นข้าวสาร แพ็คไว้กระสอบละยี่สิบโล ไว้กิน ไว้กินแล้วกินได้ขายพร้อม เฮ็ดหน่อย บ่ได้เฮ็ด เฮ็ดนาก็เฮ็ดแบบ สบายสบายแล้วครับเฮ็ดว่าแต่ดำแล้วก็รอแต่ถ้าเก็บเกี่ยวโลดก็เฮ็ดอย่างอื่นได้อีก บ่ได้มากำกับปานใด ก็มา นานก็มาส่องเบิ่ง มาจอบเบิ่งแต่น้ำนี่แหละ สำคัญที่สุดคือน้ำถ้ามีน้ำแล้วก็จะหญ้าจะบ่เกิด มื้อนี้อากาศแจ่มใส อากาศปลอดโปร่ง แดดออก แต่ว่าก็บ่ถึงกับว่าร้อนปานใด เพราะว่าเมื่อวานนี่ฝนตกลงมาก็เย็นอยู่ นี่ออนซอนข้าวพี่น้องออนซอนข้าวเพิ่นงามคัก หน้าทุ่งนี่จะใส่ถ้าปุ๋ยฝุ่น ใส่ฝุ่นมาใหญ่ตอนที่เก็บเกี่ยวแล้ว เก็บเกี่ยวแล้วก็เอาฝุ่นมาใหญ่ ใส่รถมาใหญ่ แล้วก็ไถกบต่อฟางไว้ เวลานั้นมาหิมะมาก็เต็มขาวจากภาคอยู่นี่แหละ จะทำนาในปีละสองเอ้ยปีละครั้ง แต่แม่นบ้านเฮาเฮ็ดคือสิเฮ็ดสองครั้งได้เนาะสี่เดือนนี่เขาเข้าสี่เดือน แต่ว่าอยู่เกาหลีใต้ทำบ่ได้ครับเพราะว่าจะเป็นหน้าหนาวหลายก็ หน้าหนาวหลายก็หน้าร้อน นี่เริ่มเดือนกันยาปลายเดือนกันยาก็หนาวแล้ว หนาวจนฮอดเดือนเมษาพฤษภาพุ่นนี่หนาว ก็เลยทำนาบ่ได้เนาะก็เลยทำได้ปีละครั้ง แต่ว่าก็ได้ผลผลิตเยอะ มาก เฉพาะงานนี้งานเดียวนี่ได้ ห้าสอบ สอบบิ๊กแบ็กสอบไม่ใหญ่สอบละตันนะ แล่นสองรอบเพิ่นแล้วเนี่ยแล่นรอบหนึ่งรอบที่สองมากันเต็มเต็มแล้ว แล่นสองรอบสามรอบก็เต็มเต็มสอบบิ๊กแบ็กอะสอบไม่ใหญ่อะ สำหรับคลิปนี้ก็ สาวหนองคายพาเลาะกับพามาเบิ่งทงหน้าคือเก่าครับ อันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องสาวหนองคายพาเลาะคือเก่านะครับ บ่มีได้ไปเก็บเห็ดเก็บหาว เห็ดเป็นไปเก็บเห็ดกับเห็ดละโงกตัวเห็ดละโงกเห็ดเพิงเป็นตาแซ่บ บ่ได้กินจักเทื่อครับอยู่พี่ <laughs> เห็ดซื้อมากินก็เป็นยังไงล่ะเป็นเว้าๆเนาะ อ่าแนวเห็ดเห็ดละโงกกับเห็ดละโงกอัดกระป๋องมา เห็ดละโงกแช่แข็ง ก็บ่แซ่บคือธรรมชาติ เออก็จะมีแต่เห็ดดินเห็ด ก้อนนะครับมีอยู่ ช่วงนี้ก็ ดอกเกาลัดกำลังเป็นดอก ต้นเกาลัดกำลังเป็นดอกอยู่เพิ่นออกหมาก เพิ่นแล้วเพิ่นออกหมากเพิ่นแล้วยังค่อยจะเกิดเห็ดเนาะฝนตกมาอีกจักครั้งซ้อมเบิ่ง ตกอีกจักครั้งนึงก็คือจะสิได้ไปหาเก็บเห็ดให้พี่น้องเบิ่งอยู่ดอก เมื่อวานก็ไปเลาะเบิ่งอยู่ อ่าเขาไปจอบเบิ่งเขาหน่อยไปจอบเบิ่งอยู่ บ่เห็นจักดอก <laughs> เพราะว่าหัวจะโดนฝนเมื่อวานนี่ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับ คลิปหน้าพอกันไหม สำหรับคลิปนี้ ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีสุขความเจ็บจะได้ความไข้อย่ามี ลำลำเรื่อยๆกันสู่ผู้สู่คน สวัสดีครับ